โอเคแล้วครับ วันนี้เราก็จะมาฆ่าบอทนะครับ ฆ่าบอท วันนี้เราจะมาฆ่าบอท ID กากนะครับ ID ไม่เก่ง ID อันใหม่ ID เก่าผมก็ยังอยู่นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมล็อกเอามาใช้ ID เนี้ย ID ไก่ไก่ ลงไหนนะโกตาตัวก็ยังดี โกตาตัวลงอ่ะ วันนี้ผมจะไปยิงไก่ให้ดูนะครับ ไม่รู้ว่าไก่หมดไหมนะ เพราะว่ามันมีคนติดท็อปบนกระดาษด้วย <coughs> วันนี้เราก็จะมา ลงโคตาตัว เพื่อไปเก็บแผนที่สบง แล้วเราก็จะได้เสบียง พอเราเก็บแผนที่เสบียงเสร็จเราก็จะมีเสบียง เราลงมานะครับ จังหวะนี้ยังไม่เจอคน โคตาตัวนี่ก็ ลงมาเจอเกาะสามของดีเลย ติดกำแพงติดกำแพง อัน ID ไก่นะครับ ไม่ใช่ ID ที่เล่นแบบพิน0112นะ อันนี้พิน0113เอามาทำไมปืนนี้ มันต้องเอา XM8 ครับผม อุ้ยมีคนเพิ่งลงด้วยแก เสร็จแกนะเสร็จจะไหนแก เอาลัดนี่หว่าโห ไอ้นี่ แตก MP40 100 เมตร เก็บของก่อน อุ้ยกอซ่าก็ยังดี กอซ่าดีมากเพื่อน มันยิงกันเยอะนะจ๊ะเดี๋ยวพี่จะไปเดี๋ยวผมจะไปลาดมัน โหลาดมันไม่ได้เลย อุ้ยอะไรของมันเนี่ย ยิงไม่ตาย ดีมาก ไอดีไก่ดูสิว่าวันนี้ผมจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่าเพราะว่า คือเมื่อกี้ผมลองเล่นแล้วผมตายหมอกนะครับ ผมลองเล่นแล้วผมก็ตายหมอกเสยเลย ยิงต่อดิ ยิงเพื่อ ถามจริง อุ้ยแหลกจังเลย ยิงหัวมานะทุกคน วิ่งไปไหนจะน้องสาว มาให้พี่ยิงซะดีๆ เดี๋ยวผมย้ายปุ่มก่อนนะย้ายมาตรงนี้แหละ ไม่เกะกะ นี่เราก็จะ เก็บของไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราก็จะไม่พันยาเพราะเราเจอแต่บอททั้งนั้นนะบอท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  คิดว่าบอทแล้วฉันจะไม่โหดหรือ ใครดูถูกบอทแล้วเจ้า BirdieCH พูดกับใคร <coughs> เดี๋ยวผมจะ นี่ผมอยากมีอะไรสโคป4อะ เอาไว้เล็งหัวง่ายๆ เพราะว่าครั้งที่แล้วเจอสโคป4ตั้งแต่ต้นเกม ที่ผมเล่น ก่อนที่จะมาเล่นอันเนี้ย อะไร อะไรเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรให้เลย ฉันผิดอะไรเพื่อน ถามจริง อันนี้คือซองนะแต่วันนี้ผมจะมารีวิวซอง ยิงเพื่อ อย่าให้ต้องโมโหนะไอ้น้อง อยากยิงหัวทุกคนแต่ว่ามันยิงไม่ได้ได้แล้ว เจอบอทเราก็ต้องยิงหัวไปก่อนนะครับทุกคนอุ้ย อุ้ยกระสุนอุ้ยอย่าทิ้งกระสุนลูกซอง อุ้ยครั้งที่แล้วผมตายหมอกวันนี้ผมเข็ดแล้ว ในการอยู่ในหมอกอะ ครั้งที่ผมตายหมอกมันไม่ดีเอาซะเลย ตอนนี้ครับเรา4คิวแล้ว ซองพกทิ้งไปเดี๋ยวมันจะขโมยกระสุน ตอนนี้ยังไม่ได้พันยา อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่านะ อย่าเพิ่งวงที่2นะกำลังพันยาก่อน เข็ดแล้วจะวง อย่าทำเขาเลยนะตัวเอง หยุดนะเว้ย ฉันจะ เข้าวง เจ้าวงผ้าอ๋อยังไม่หยุด ก่อนที่ฉันจะ เอาแกออกจากเกม โอ้ย เอ้ย M4 สกิน M4 ไม่ถาวร แต่ว่าแค่ได้มา อู้ อีตามีคนวิ่งเข้าวง2คน ไม่มี scope สอง scope สองไม่มี scope สี่ scope สองก็ยังดี เฮ้ยมันมีมาเป็นคู่เลยว่ะทุกคน ทำไมไม่ยิงอ่ะ ของจริงหรือเปล่าตัวจริงหรือเปล่าต้องแอบก่อน มันมาเป็นคู่ได้ไงอ่ะอันนี้ผมกดลงเดี่ยวนะ เอาละวันนี้น่าจะได้ยิงคนจริง เพื่อนนายคนจริงเหรอ นายเป็นคนจริงๆหรือว่าเป็นบอท บอกมาซะดีๆ เจอมันแล้ว ถ้าวิ่งอย่างนี้บอทแน่นอน ลาดคิวไปดิ หัวแตก เก็บของอย่างชิวๆ M4 ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย ทำไมผมไม่เจอซองควงเลยเกมเนี้ย ถามจริง ไม่เจอซองควง ตอนนี้เหลือ14คนนะครับรวมผมก็เป็น15คน เจอมาแล้วเจอมาแล้ว ป้าม ผมไม่โดนสักนัดเลยยิงไปเมื่อกี้เปลืองกระสุนฉันจริงๆ ยิงมันดิ จับสโคปโอ้โห แกนี่ก็ สงสัยต้องขับรถไปชนแล้วเหรอครับทุกคน ผมไม่ไหวแล้วเปลืองลูกกระสุนผมจริงๆ เอา What อุ๊ยใครยิง มาเล่นเป็นป่ะทุกคน ไม่ใช่บอทแน่ไอตัวนี้ มาดิครับ อุ๊ยเปลี่ยนผิดปืน พันยาก่อน อุ๊ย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  คือมันของเยอะว่ะทุกคน เยอะตรงไหนเนี่ยฮะ ถามจริง เยอะตรงไหน ทิ้งก่อน อุ๊ยอุ๊ย เหมือนว่าจะเจอคนจริงหนึ่งคนนะครับผมว่า หัวแตก โอ้โหของมันอย่างเยอะ มันเยอะจริง จริงบ้าอะไรล่ะ ดูดิของโอ้โหไม่รู้ไปฟาร์มมาจากที่ไหนนะ ทำไมเจ้าฟาร์มของได้น้อยเช่นนี้แทนที่เจ้าจะฟาร์มมาให้ข้าเยอะๆ เปลืองลูกกระสุนข้าจริงๆอุ๊ย คนยิงกัน ใครจะแพ้นะครับ เดี๋ยวผมไปพากมวยแป๊บ นี่นะครับทางฝั่งนี้ได้ทางฝั่งนั้นได้วิ่งหนีไปแล้วนะครับ สโคปสีค่อยดีนะ ฮัลโหลได้ยินฉันไหม ก่อนที่ฉันจะยิงเธอ หมอบตัวซะดีๆ โห ไม่โดนสักนัดเลย โดนนัดเดียว มันจะต้องยืนรอที่ดักวงแล้วแหละ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเจ็บว่ะเจ็บว่ะทุกคน ลากหัวอุ้ยลากไม่ติด เฮ้ยอันนี้มาเล่นเป็น มาดิครับเล่นเป็นก็มาดิครับ อุ้ยนี่บอทเวลาวิ่งนี่ GM ปรับให้มัน ไม่ต้องถือของแล้วโอ้โหเข็ดแล้วครับ นี่ GM ปรับให้มันถือไม้เบสบอลถืออะไรอย่างนี้แล้วเหรอ อ๋อความจริงรู้นานแล้วแหละ จะพูดทำไม จะพูดทำไมจะพูดทำไม พูดทำไมมาดิครับ สามตัวสุดท้ายก็มาดิอ้าวมาดิ แตก แตกไปฟักเกอร์ พันยาดีกว่า โอ้ยให้พักความเลือดเต็ม เข้าวงกันครับทุกคนถ้าเกิดว่าหมดแรงอย่าเอาไปใช้วิธีนี้นะครับ รับรองว่าไม่รอดแตก ถ้าใครฝีมือดีก็ดีแล้ว แตก มันยิงใครอ่ะ หรือว่าคนสุดท้ายมันจะเป็นคนจริงวะทุกคน มันรอดมาได้ไงอ๋อนี่ไง คนปลอมว่างั้น ฉากสุดท้ายนี่ผมขอ อย่ายิงครับผมนี่ผมเป็นคนดีครับพี่ ผมเป็นคนดีครับ นี่ย่อย่อย่อนี่บอทมันย่อไม่ตอบเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะรอมันอยู่ในวง เดี๋ยวผมจะยืนอยู่ตรงนี้รอจนกว่าวงมันจะเล็กๆอ่ะ ยังไงบอทก็ต้องเข้าวงครับทุกคน เออ วงเป็นใจด้วย ลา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  เจนค่ะ เจนค่ะ เอาตอบดิ หนูชื่อเจนมากันนู่นมากับโป นุ่นค่ะ นุ่นค่ะ โอ้ยอยากฟันหัวทุกคน เมื่อไหร่มันจะเข้ามาเนี่ย เรายิงพันยาเลย มา เดี๋ยวทิ้งของ เดี๋ยวผมไหว้บอทก่อนนะครับทุกคน อันนี้คือการไหว้บอท ผมให้ของครับพี่ โอ้โห พี่นี่ยังไม่ไว้ใจผมอีกเหรอ โอ้อะไรของพี่เนี่ย ผมไม่แค่คาตานะ คาตานะอันเดียว อุ้ยขออภัยนะครับที่มันเลื่อนมา เดี๋ยวผมจะอ่อนให้มัน เออลิ้วฉันออกจะเซ็กซี่ เธอเข้าวงเถอะ ฉันออกจะเซ็กซี่ เซ็กซี่ มาดิครับ ฟันกันเถอะ โอ้มันไม่ฟันว่ะทุกคน ดูมันจะวิ่งหนีอย่างเดียวเลย วิ่งหนีทำไม ไม่เคยเห็นคนเหรอ ก็มาดิครับ เหมือนหล่ออะ ไม่ต้องหนี จะหนีทำไม เคยเจอกันตั้งแต่ต้นแรกแล้ว จะหนีทำไม พวกเดียวกันเนี่ย มนุษย์ด้วยกันเนี่ย เกิดมาชาติเดียวกันเนี่ย คนไทยเหมือนกันเนี่ย เออ เพื่อน โอ้ บอทดู ทุกคนดูบอทนะครับ ทุกคนอย่าไปทำตามบอทนะครับ มันไม่ดีนะ ดูสิ มันวิ่งไปวิ่งมา เอา อย่าเล็งหัวนะเว้ย อย่าเล็งหัวนะเว้ย เฮ้ย มาดิ มาดิ ทิ้งของก่อนเลยครับ มีแค่คาตานะกับ วิ่งเข้าหมอกดีกว่า วิ่งไปฟาร์มของแป๊บนึงนะคะทุกคน ผมวิ่งไปฟาร์มของก่อน ก็บ้าแล้ว เดี๋ยวผมจะพาไปดู ID เก่าด้วยนะครับ เอาเลเวล 3 แล้วเหรอ เล่นแป๊บเดียว level up ได้เป็น M4 A1 กดรับ ว้า MUMP เดี๋ยวเรามารับของกันดูนะ ได้ตัวใหม่แล้วเหรอจ๊ะ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ID ที่ไม่ใช่ ID นี้นะครับ ก็คือ ID แรกๆเลย ไม่ใช่ ID ที่ผมเล่นอยู่ในปัจจุบัน เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะว่ามันเป็นอย่างไร นี่ครับ อันนี้คือ ID PIN 0113 เดี๋ยวผมจะล็อกเอาท์แป๊บ แล้วผมก็มาที่ Google BirdieCH อันนี้ก็ ID PIN 0112 นะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะเข้าไปให้ดูว่ามันจะมีอะไรบ้างนะครับ นี่หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ นี่ตอนนี้ผมมีลอล่า นี่อันนี้คือ ID นี้ผมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูชุด อันนี้คือชุดผู้หญิงนะครับ ก็จะมีชุดนี้ ชุดที่สุ่มรอบเดียวได้เลยนะ มันจะเป็นชุด Tiger Heart นะครับ ต่อไปก็จะเป็นหมวก มันก็จะมีชุด มันน่าจะมีชุดนะ แต่ว่าอันนี้มันไม่ได้จับมา อันนี้หมวก นกนะครับ แล้วทำไมมันนมมันต้องสั่นด้วย ต่อไปก็จะเป็นหมวกโบลิ่งนะครับ อันนี้เป็นหมวกไก่กับไข่ อันนี้หมวกโบลิ่งหญิง ต่อไปเป็นบันนี่ บันดาน่า ต่อไปชุดโจรครับ นี่ชุดโจร ต่อไปก็จะเป็นทรงผมนะครับ ทรงหน้า ทรงหางม้า มันหางม้ายังไง หางม้ามันจะต้องยาวกว่านี้ อันนี้มันหางเลยเนี่ย ความจริงผมรู้นะครับ ไม่ต้องบอกว่ามันเป็นยังไง เฮ้ย สังเกตหมวกก่อน ต่อไปก็จะเป็นกวางตุ้งอะเมดแซนดี้ ก็จะเป็นประมาณนี้ ให้รับฟรีนะครับ รับฟรี ต่อไปก็จะเป็นทรงผมธรรมดาของลาลาเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นหัวนกนะครับ เนี่ยนก ซีสีเงิน อินซีสีเงินนะครับ ต่อไปก็จะเป็นแว่นตา แว่นตาสุดเก๋ไก๋ ต่อไปก็จะเป็นหัวกระต่ายนะ ต่อไปก็จะเป็นชุดนักแข่งผมยังไม่มีรองเท้านะครับ ต่อไปก็จะเป็น เรดโอนิ อันนี้มันอะไร หน้ากากสิงนักบิด อันนี้เรดโอนินะครับ ต่อไปเรนเดียร์จมูกแดง มิสเตอร์สไมล์ ต่อไปก็ชุดแว่นปาร์ตี้ชายหาดนะครับ ต่อไปก็จะเป็นทางเสื้อ เสื้อนี้อินซีสีเงิน Tiger Heart อันนี้คือชุดที่มันรวมกับคาร์บอยนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ อย่าเพิ่งเชิญดิ อันนี้คือเซตรวมนะครับ โอ้ย อันนี้คือเซตรวม อันที่สองก็จะไม่ใช่อันที่สี่นะครับ ก็จะเป็นชุดรอล่า อันที่ห้าก็จะเป็นชุดนักแข่ง อันนี้ก็ชุดนักเรียน ปาดเปรี้ยวจะมีอันนี้ชุดไม่ถาวรนะครับอีก1 ชั่วโมงก็จะหายไปแล้ว ต่อไปชุด เสื้อลายดอกน้ำเงิน ต่อไป เสื้อนักโทษนะครับ ชุดที่ให้ดูเมื่อกี้ ต่อไปกวางเรนเดียร์แต่ว่าผมยังไม่มีหมวกนะครับ ผมมีแต่ชุดว่าผมไม่ได้อันนั้น อันนี้ก็ชุดบิกินี่ อันนี้ก็ดูให้รู้ไปแล้ว อันนี้เป็นชุด สาวน้อยตกน้ำ ชื่อชุดนะครับ สาวน้อยตกน้ำ อันนี้ก็เสื้อ เชิ้ต bad boy bad boy หรือว่า bad boy พูดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้เป็นเสื้อเมกาโลดอน โอ้โห เมกาโลดอนก็มา เสื้อแรงโกซีซั่น12ท้องทะเลแห่งความตาย เฮ้ย เสื้อโกซีซั่น13ถึงเวลาสงครามอะไร เบิกเนตร เสื้อแรงโกซีซั่น14เสื้อยืด กัมมันตรังสีกัมมันตรังกัมมันตรังสีกัมมันตรังสีกัมมันตรังสี ต่อไปเสื้อยืด วินฮาวเรอร์อะไรก็ไม่รู้มันวินฮาวเรอร์วินฮาวเรอร์ ต่อไปชุด15ชั่วโมง15ชั่วโมงชุดเสื้อกล้าม อันนี้ไม่ถาวร อันนี้ถาวรเป็นชุดเสื้อกล้าม เสื้อกล้าม อันนี้เสื้อตั้งแต่ต้นฉบับ เราไปดูกางเกงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระโปรงนะครับ ไม่ถาวร อันนี้กางเกงไม่ถาวรกางเกงมันก็หายไปแล้ว รองเท้าก็ไม่น่าจะให้ดูนะครับ เออนี้ อันนี้รองเท้า รองเท้าเซ็ตตรุษจีนนะครับ รองเท้ากี่เพ้า โอเคนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วชุดนี้ดู นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนชุดผู้ชาย เดี๋ยวพาไปดูชุดผู้ชายผมก็จะมีไม่ค่อยเยอะนะครับ เอาก้าแล้วกัน ชุดแรกก็จะเป็นอันนี้ครับ หมวก of black อันที่สองก็จะเป็นผู้คุมกฎแห่งตะวันตก อันนี้เป็นมนุษย์หิน ไก่เก็บ จอมพลซานต้า หมวกโปลิง หมวกโปลิงชาย อันนี้สุ่ม2รอบได้นะครับ จริงๆ อันนี้เป็น บแมนเดอร์ ต่อไปก็เป็นชุดโกรอยัลนะครับ ที่มันเข้ามา ต่อไปก็จะเป็นชุดนักโทษผู้ชาย ต่อไปก็จะเป็นหมวกรับฟรีนะครับ แว่นก็จะเป็นอันนี้เลย หนวดซานต้า นี่เป็นชุดของซานต้านะครับ อันนี้ก็เป็นอันนี้ เอ้า อันนี้มิสเตอร์ยิ้ม เอ้ย มิสเตอร์สมาย อันนี้มีไปแล้ว โอ๊ย จะออกมาทำไมนี่ผีบ้า อันนี้เป็นหน้ากากนะครับ เดี๋ยวผมจะ นี้หน้ากาก เห็นไหม หน้ากากมันจะได้รับ ผมได้รับนะครับ ฟรีถาวร ก็จะเป็นชุดแหลงนักรบเหมน นักรบแหมน เหมน เหมัน เหมัน ชุดคาวบอย อันนี้ชุดมวยปั้ม แชมป์เฮฟวีเวท อันนี้เป็นเสื้อนะ ผมมีแค่เสื้ออย่างเดียว ต่อไปก็จะเป็นอันนี้นะ นี่มันจะเป็นชุดนะครับ ในเนโร อันนี้ก็จะเป็นเสื้อก่อการร้าย เบสบอลดำ อันนี้46ชั่วโมง เสื้อโอโคนิก้า ชุดนักโทษ เลิฟคิวปิด ฮันฟาโฟไฟเตอร์ อันนี้ชุดดับเพลิงนะครับ ผมมีแค่ชุด ก็จะเป็นเรียกข้าว่ายักษ์ เรียกเพื่อ ต่อไป Shadowless Style พิงฮาชาร์ดอะไรก็ไม่รู้ เสื้อสปอร์ตวินฮาวเลอร์ เสื้อแรงโกซีซั่น12นี่ก็จะเป็นชุดผู้หญิงเลย เหมือนชุดผู้หญิง กางเกงก็จะเป็นประมาณนี้อย่าเพิ่งเชิญดิ เอาไว้จะเป็นรองเท้านะครับ รองเท้าก็จะมี เท้าแตะ นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ของชุดผู้ชายส่วนตัวละครนะครับ ผมก็จะมี A124 โจเซฟ ลอร่า แคโรลีน พาโลมานะครับ แม็กซิม กล้า มิเกล มิชา นิกิตา เคลลี่ โอลิเวีย แอนดรูฟอร์ด เอวา แล้วก็ อาดัมตามนั้นเลย นี่ ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ผมลองเล่นตัวละครไหนก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ผมก็เหลือตัวละครอีก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เหลืออีก12ตัวครับ นี่ หนึ่ง อุ้ยตัวนี้คราวนี้อยากได้มาก คาเพลล่า ลองนับดู 4 5 4 9 12นะครับ ส่วน skin ปืนคงอยากจะรู้แล้ว skin ปืนก็จะมี นี่ skin อาวุธ ไม่ถาวรนะครับผมมีปืนถาวรน้อย หนึ่งอันนี้ปืนถาวร อันนี้ไม่ได้บวกอะไรเลย อันนี้สกาบวกระยะแม่นยำนะครับ ทุกคนอาจจะงงว่าทำไมผมถึงไม่ใช้ปืนอันนี้กับอันนี้ บางคนนะครับ ไม่ใช่ทุกคน เพราะว่า อันนี้มันบวกระยะ ผมก็ไม่ค่อยชอบบวกระยะ แต่ว่าผมชอบนะครับบวกระยะ แม่นยำผมก็ชอบ แต่ว่าผมชอบบวก damage กับอัตราการยิงมากกว่า แต่ว่าอันนี้มันมีแต่ damage อันนี้ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย เอามาเพื่อ เอามาหา กระทะ ปลาฉลามเอ้ยอันนี้เป็น มีดนะครับ ฟาร์มาสสเปซหิมะ แล้วก็สเปซเดลี่อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ P90 The Punisher ต่อไปก็จะเป็นระเบิด 2 อันนี้นะครับ แอร์บอร์ดก็จะมีหมี นี้ นี้ นี้นะครับ กระเป๋า ไม่ใช่ร่มชูชีพ ถุงดวงใจ กระเป๋าสะพาย มีแค่3ท่าเต้น พาหนะไม่มีเลย กู้หูนะครับ อันนี้จะเป็นแพนด้าผมมีแค่ตัวเดียว มีแต่ skin เนี่ย มี2ตัว มี1ตัวนั่นแหละ แต่ว่ามันมี2 skin ส่วนอันนี้ก็นะคะ ส่วนอันนี้นะครับ ผมไม่มีครับ แล้วจะพูดทำไม โอเค ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ใครชอบคลิปนี้ จะพูดซ้ำทำไมเนี่ย ไปแล้วสมองสมอง โอเคครับ บ๊ายบาย